ทุกท่านคะ คลิปนี้หมอบิวรู้สึกซาบซึ้งใจในพระปรีชาสามารถและพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ของเรานั้น ทรงได้พระราชทานทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ท่านมี ไว้ให้ลูกหลานชาวไทยได้มีแผ่นดินและความเป็นอยู่ที่ดีทัดเทียมนานาอารยประเทศ ซึ่งในคลิปนี้จะเน้นไปที่เรื่องของพระพุทธศาสนา แต่เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเรื่องทรงงานบ้านงานเมืองและก็ความถนัดส่วนพระองค์ว่าท่านเก่งอะไรบ้างนะคะ 1. ท่านทรงดำริให้ขุดคลองตัดถนน ส่งเสริมการทำมาหากินของอาณาประชาราษฎร์ 2. ตั้งเงินตราระบบใหม่ กระตุ้นทำให้เศรษฐกิจมีความเจริญก้าวหน้า 3. เจริญพระราชไมตรีกับประเทศจีนและก็ชาติตะวันตก และยังมีการปรับเปลี่ยนธรรมเนียมบางอย่างให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น 4. มีพระอัจฉริยภาพด้านภาษา ทรงพูดภาษาละติน พูดภาษาอังกฤษได้ และมีความชำนาญด้านดาราศาสตร์และโหราศาสตร์อีกด้วยค่ะ ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยแค่เบื้องต้นนะคะทุกท่าน หากท่านลองไปค้นคว้าเพิ่มเติมเนี่ยจะพบว่าท่านเก่งในอีกหลายๆอย่างเชียวค่ะ ต่อไปมาถึงการให้กำเนิดนิกายธรรมยุต ก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นครองราชย์เนี่ยต้องยอมรับว่าท่านทรงผนวดยาวนานมากนะคะ มีประสบการณ์อยู่ทั้งในวัดเขตพระราชฐาน และจำพรรษาอยู่วัดป่าหรือว่าวัดอรัญญิกเนี่ยทรงประสบกับสิ่งซึ่งไม่พึงพระราชอัธยาศัยในหลายๆเรื่อง เกี่ยวกับวัดปฏิบัติของพระสงฆ์และก็ผู้ตั้งใจเข้ามาบวชรวมถึงเจ้านายฝ่ายในที่ตั้งใจบวชเพื่ออยากเจออาจารย์นะคะครูบาอาจารย์ที่มีสำนักสอนเรื่องฤทธิ์อยากได้การเหาะเหินเดินอากาศกัน อยากมีอภิญญาแล้วก็ฝึกวิชาสามกัน ตรงนี้ค่ะท่านดำริว่าไม่ได้และต้องทำให้ถูกต้องต้องทำใหม่นะคะให้มีความเข้มงวดมากขึ้นตามพุทธบัญญัติที่คงมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เมื่อมองถึงตรงนี้เราจะทราบได้ทันทีเลยค่ะ เพราะว่ารัชกาลที่ 4 เองท่านก็ทรงรู้ภาษาบาลีด้วยนะคะ และหลังจากนั้นท่านก็ทรงชำระกระบวนทัศน์ของพระสงฆ์เสียใหม่ ทำให้พระสงฆ์ที่เข้ามาบวชธรรมยุตเนี่ยนะคะเป็นพระเลือดใหม่เป็นพระรุ่นใหม่ว่างั้นค่ะ ที่เน้นการปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ซ้ำยังรู้ข้ออรรถข้อธรรมและอ่านภาษาบาลีสันสกฤตได้ด้วยนะคะเดี๋ยวขอยกตัวอย่างระเบียบแบบแผนใหม่ๆที่ถูกปรับเข้ามาใช้นะคะ เช่น เพิ่มการทำวัดเช้าวัดเย็น มีการรักษาอุโบสถศีล แสดงพระธรรมเทศนาในวันพระโปรดญาติโยม ทรงแก้ไขการรับผ้าพระกฐินให้ถูกต้องตามพุทธบัญญัติ ทรงกำหนดวันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางศาสนา กำหนดให้พระสงฆ์ธรรมยุตศึกษาพระปริยัติธรรมให้แตกฉานเป็นต้นค่ะ นี่คือการยกตัวอย่างส่วนหนึ่งของธรรมเนียมปฏิบัติของพระธรรมยุตนะคะ จริงๆจะมีรายละเอียดที่ซับซ้อนเยอะมากกว่านี้ค่ะ